โรนะ คะ
E questa qua davanti
หรือหอจำศีลนั่นเองใช้ทำเป็นพิธีล้างบาปของชาวคริสต์นะคะ ส่วนประตูนี้นะคะเขาเรียกว่าประตูทองนะคะประตูสวรรค์นั่นเองนะคะ ส่วนนี้มีความสำคัญยังไงคะ ข้างหน้านี้นะคะมาจะเรียงนะคะ สี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะตั้งแต่ชั้นบนชั้นล่างทั้งหมดเนี่ย12 กรอบ
Anthony Ariel
12 กรอบรูปทำจากทองนะคะ ข้างหน้านี้คือของจริงค่ะนะคะเขาก็เลยมีนะคะขึง security ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็มีสัญญาณที่ขโมยหรือว่าที่ทำลายด้วยค่ะไม่สามารถจะไปอะไรได้เลยนะคะ ซึ่งแต่ก่อนนี้ไม่มีอะไรขึงขนาดนี้ด้วยความที่ว่ามีหลายท่านจะมาทำลายนะคะ คือตรงนี้ความสำคัญยังไงคะกับชาวคริสต์เนี่ยคือตรงนี้มีการแกะสลักแล้วก็ทำจากทองนี้เรื่องราวของศาสนาคริสต์ตั้งแต่พระเยซูเนี่ยเริ่มมาจุตินะคะเริ่มมาเข้าอะไรมากำเนิดนะคะจนถึงสุดท้ายที่พระเยซูเนี่ยโดนขึง ไม้กางเขนนั่นเองนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องราวทั้งหมดของศาสนาคริสต์